มันจะชื่นใจนะ เสร็จแล้ว เขารู้แล้ว ใช่ไหมรู้รู้แล้วนะพอดีมากินอะไรตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่ถังขยะอยู่นี่บอกเขาแล้ว บอกเขาแล้วทิ้งนี่ นี่ผมทิ้งผมจัด ถังขยะไว้ให้ โอเคเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องแล้วบอกแล้วเขาเขาเขาไม่รู้เขาอาจจะ วางไว้ เพราะหมามันชอบลากเขาเรื่องจริงหมาเนี่ยหมาเนี่ยมันลากเข้าไปกินในป่าเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ป่าด้วย ผมได้เอานี้ออก เออ รู้เรื่องแล้ว อยู่น่าจะใช่นู่นน่ะทางนู้นอีกทำนาอยู่มากมากันสองสามคนน่ะ โอเคครับ เออ เดี๋ยวรอเขามาถึงไหม จะได้เข้าทีเดียวเลยเนาะ เออ กำลังเดินมาอยู่ครับแป๊บ ถ้ามาถึงจะได้รู้มาทีเดียวสามสี่สามมีกี่คนครับเนี่ย หกคนใช่ไหมครับมากันครบยังครับ โอ้บนเสาอีก นั่นแน่ตรงนี้มันพักได้หมดจริงมันเป็น ไอ ทางสาธารณะอยู่แล้ว ไอ้ข้างทางเนี่ย พักได้ แต่ขอขอความร่วมมือหน่อย แค่เรื่องขยะ ทิ้งลงถังเฉยๆพอ เพราะ ผมเห็นผมเก็บหมดอ่ะ ผมเก็บเรียบผมไม่ไม่ใช่ล้อเล่นนะ ผมเห็นผมเดินเก็บหมดเลยเนี่ย คือถ้าปลูกฝังจริงๆต้องนัก คุยยาวคุยยาวเดี๋ยวรอรอเข้ามาเดี๋ยวผมบอกเขาหมดเลยเนี่ย ฝากบอกอีกสามคนอยู่บนเสาด้วย ปีนเสาไฟ เออ เท่าไหร่เวรเวรคืนไอ้ที่พวกนี้เวรคืนถ้าเรามีที่ ของรัฐที่ว่าไอ้เสาไฟเวรคืนสี่ถึง แล้วแต่ที่ประเมินที่ที่นาเนี่ยสี่ล้าน หกล้านสิบล้านแล้วแต่แล้วแต่ที่นะ เพราะที่นั้นมันทำกินได้ อ่าเพราะว่าเขาอยู่ตลอดไปไง ตรงนั้นน่ะเขาเฉลี่ยแล้วทำกินได้ผลผลิต ได้ข้าวกี่กิโลต่อปีต่อปี เพราะว่ารัฐเขาซื้อไว้อย่างเงี้ย รัฐเขาซื้อไว้นะ เออ ตรงนั้นก็ ก็เลยกลายเป็นที่หลวง เขาเขาซื้อแค่ตรงเสาเสาที่ผ่านนาน่ะเวรคืน พวกนี้เขาเรียกที่เวรคืนอย่างพ่อผมก็ ที่เขาตัดผ่านเขาก็ เขาก็เวรคืนเขาประเมินเขาจะมีคนมาประเมินราคา ประเมินราคาที่ว่าตรงนั้นน่ะควรจะกี่บาทกี่บาท คือเปล่าหรอก ทำที่อื่นจะได้ไม่ต้องทำ เขาจะได้รักเขาจะได้รักคุณ นะ มีอะไรทุกคนจะได้รักทุกคนจะได้รักคุณไปอยู่ไหนก็อยู่ได้ ถ้าคุณปลูกจิตใต้สำนึกแบบเนี้ย ผมไม่ได้มาบ่นมามาดุด่าว่าอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ มันไม่มีใครเหนือกว่าใครอยู่แล้วคนเรา คนเราคนเรา หนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วไม่มีอะไร เออ แต่อยู่ให้มันน่ารักอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ได้เพราะอะไรไม่ใช่ไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยว นู่นนี่นั่นแล้วเป็นไง ไม่เก็บอ่ะคือมีถุงพลาสติกมีอะไรก็ ว่อนเดี๋ยวนี้ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกใสๆเนี่ยที่บอกอ่ะ เขาไปทำน้ำมันนะคุณไป search ดูได้เลยนะ ถุงพลาสติกที่คุณเห็นถุงหูหิ้วเนี่ย บางคนยังไม่รู้เลยว่าทำน้ำมันได้ ผมก็ผมผมก็เพิ่งรู้ว่าเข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 ามีงานวิจัยมาแล้วเขาทำได้จริงแล้ว เขาไปขายลิตรละยี่สิบสองบาท ไอ้น้ำมันเอาไปตรวจเอาไปตรวจแลบแลบคุณภาพ จุฬาไปตรวจมาแล้ว ว่าน้ำมันมีคุณภาพเออขายได้ออกลง YouTube ไอ้ลงไอ้นี่ลง Facebook ทีนี้บอกแทนก็ได้ครับลองบอกให้ผมฟังว่า ว่าผมบอกว่าไงเขานะ อันนี้กินกินกินกันไว้ตรงนี้เนาะ มันกินได้ตรงเนี้ยคือกินอาหารได้อยู่แล้วมันที่พัก แต่ว่า เข้าใจไหมครับจริงอยากอยากให้มาครบเลยหกคนอ่ะ เข้าใจเนาะเออบอกทีงานเนี่ย ถังขยะอยู่นี่นะครับ หรือนู่นนู่น ถังขยะนู่นนู่น ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะ ผมก็เลยถามว่าใช่คุณของคุณไหมผมถามแล้วบอกใช่เพราะบางทีผมไม่รู้ว่าเอ้ยอาจจะไม่ใช่ตรงนี้เขาทำเขามาทำงานเขาไม่ได้มากินหรอก เขาไม่ได้มากินแล้วทิ้งเลี่ยแต่อย่างเงี้ยทิ้งได้อย่างนี้ไม่ว่าเลย ตามบักฮุงข้าวเคอหากไว้หรืออะไรไม่รู้ไม่รู้อย่าไปว่าเขาหาก คือ ทิ้งได้ไอ้พวกของธรรมชาติเนี่ยมันทิ้งลงดินเนี่ยมันย่อยสลายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาไปทิ้งให้เนาะเอาไปใส่
ไม่ใช่นี่ไม่ไม่ไม่ต้องครับพี่ คุณพี่นี่ผมรู้เถียงอย่างนี้นะแก่กว่าผมแน่นอน แต่คือเนี่ยทิ้งลงถังพอแต่ไม่ใช่แบบว่า ตรงไหนก็จัดได้เงี้ยไม่ได้ไม่ได้ พอต่อคุณไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวไหนคุณก็ทิ้งไว้รั่ว นะไปเที่ยวทะเลทิ้งไว้รั่ว คุณลองดีสะอาดเหมือนบ้านคุณแหละ ถ้าลองไปบ้านเพราะนี่ที่ตรงนี้ผมดูแลอยู่ ผมจะบอกว่าผมดูแลตรงนี้อยู่ผมดูแลตรงนี้เขตตรงนี้อยู่เขตหมุดนี้ถึงหมุดนี้ ผมดูแล ผมเห็นเนี่ยมันทิ้งโล่งผมจับทิ้งหมดเลย ผมเห็นไม่ได้นะไอเนี่ยเนี่ยก็ใช่อย่างเงี้ยอย่างนี้ผมก็เก็บ ไม่ได้ละเอียดคือปลุก จิตใต้สำนึกตั้งแต่เด็กๆอ่ะเดี๋ยวเด็กเด็กมันจะดีเอง ถ้าขยะมันไม่ไม่ไม่ ทิ้งซะแล้วเนี่ยไม่ได้บ่นแล้วเอาเท่านี้อ่ะไม่พูดเยอะ สวัสดีครับ